วันนี้เราอยู่กันที่ บี ที ซี โกลไรซอน สระบุรี กับบริษัท ที เอส เค Logistics ค่ะ เราจะมาทดสอบยางตัวใหม่ สองเจ็ดห้า อาร์ หนึ่งห้าหก Ecopia วันนี้เราก็อยู่กันกับคุณนัทเจ้าของบริษัท ที เอส เค Logistics
นัทนะครับ ต่อสกุลสถิตวัฒนาวงศ์บริษัท ที เอส เค Logistics นะครับ เราเป็นผู้ให้บริการขนส่งน้ำมันนะครับ ในสัญญาของปตทนะครับ เราบริหารต้นทุนน้ำมันนะครับ ซึ่งเป็นต้นทุนหลักของธุรกิจนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเราก็เลือกใช้ยางที่ประหยัดน้ำมันนะครับ
อะไรทำให้คุณนัทตัดสินใจลองใช้ยาง Bridgestone Ecopia สองเจ็ดห้าทับแปดสิบ อาร์ หนึ่งห้าหก
ผมคาดหวังว่ายางรุ่นนี้จะช่วยผมประหยัดน้ำมันได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมคิดว่ายาง Bridgestone เป็นยางที่ดี แล้วก็เทียบผลการใช้งานแล้วเนี่ยผมว่าคุ้มค่านะครับ รถบางคันเนี่ยผมใส่ยาง Bridgestone เนี่ยสองปียังไม่ได้ถอดเลยครับ Bridgestone มีบริการหลังการขายที่ดีครับ อายุรับประกันโครงสร้างถึง ห้า ปีนะครับ ถ้าตัวยางเนี่ยสามารถลดต้นทุนค่าน้ำมันได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตรงนี้มันน่าจะมาทดแทนตัวต้นทุนที่เราต้องเติม AdBlue เข้าไปเพิ่มเนี่ยครับ ได้ส่วนหนึ่ง
ยางตัวใหม่จะประหยัดน้ำมันได้มากกว่าเดิมไหม
ตัวใหม่น่าจะประหยัดน้ำมันได้มากกว่าเดิมครับ มั่นใจครับผม
ก็ประหยัดกว่าแน่นอนครับ เพราะว่ายางนิ่มกว่าแล้วสเปคมันเตี้ยกว่าเบากว่าครับ แล้วเกาะถนนดีกว่าครับ
ครับผมเดี๋ยวจะไปลองทดสอบกันครับผม
คุณนัทรู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้เป็นลูกค้าที่ได้ทดลองยางรุ่นใหม่รายแรก
รู้สึกตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ประทับใจที่ Bridgestone มอบโอกาสดีๆให้ทาง ที เอส เค ได้ลอง test ยางรุ่นใหม่นะครับ ผมคิดว่ายางดีไม่ดีเนี่ยมันต้องทดสอบก่อนเราถึงจะรู้ประสิทธิภาพของมันนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วก็ติดตามวัดผลกับยางรุ่นนี้อีกทีหนึ่งครับ
ในการทดสอบยางครั้งนี้ เราจะทำการเปรียบเทียบน้ำมันที่ใช้ในการวิ่ง ก่อนและหลังเปลี่ยนยาง อาร์ หนึ่งห้าหก ในเส้นทางเดียวกันระยะทางเท่ากัน ใครอยากรู้ว่าผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไง ติดตามตอนต่อไปได้ค่ะ